โอ้ย มันจะตกแล้วนะ
บ่ตกมันเฮ็ดเอาเอง ไปเลย
จ๊ะเอ๋ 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 โอ้
นี่วะ
กะกอง
กินบ่ ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นนั่งก่อน โอ้ย เหลี่ยมตา
จะถือ อ้างคือบักต้นเนาะ เรียกยาย บอกมันเรียกยายมึง
ใช่ปะ คอยหลุดเอา ใช่ปะ
ยาย ยาย
ค้ากินอยู่ เอา คือเฮ็ดคือกบสิโตนฟังแท้
<laughs>
เห็นแต่กบแล้วเฮ็ดดียักดียอเลยเชียว
ยาย หนาวบ่ หนาวอยู่บ่
มันหนาวหรอก มันเย็น
ต้มชดเลยร้อน
นี่หยัง ต้มน้ำ
ไก่ น่าจะอร่อย
ไก่ข้าวหวานเขา ไอ้หน่านะ
สวัสดีพี่พี่ FC
จ้า อ้ำ
น้องบุญรอด
ครับอ้ำ
สวัสดีจ้ายายลองจากฮ่องกงค่ะ ขอบคุณนะคะ มาไกล มาไกล ขอขอบคุณค่ะที่มาส่องเบิ่งยายเนาะ ส่องเบิ่งครอบครัวยายก็เป็นแบบนี้แหละ คนบ้านนอกคอกนาสบือตู้ไม่มีอะไรดอก สบู่และครีมวัดดะกันแดดหรือ สั่งซื้อนี่แหละค่ะ ปักหมุดนะ สาวลุดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซบบอ น้องนางบ้านนา
มา กินเรื่องบักเอื้อ กินน้ำเอื้อ
เขาไม่รู้จักมังอือดอก
ฟักทองเนี่ยแซ่บแซ่บเลยมัน
<laughs> ฟักทองค่ะใคร ฟักทองเอามาให้บุญรอดกิน จะได้บำรุงวิ่งไวๆใหม่ๆค่ะ ดู
มันเอาเจ้านั่น
หาผ้ามาเตรียมไว้เช็ดขี้มูกมันแหน่
นี่ผ่าทั้ง
บุญรอด บุญรอดเอ้ย หนาวไหม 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 หนาวไหมเนี่ย ฮะ โอ้กินน้ำแข็งเลยเนาะป้าดจ้ะ อู้ตายแล้ว กินน้ำแข็งได้เลย ยายยังกินบ่ได้นะหนาวแท้
ขาดบ่ได้
อยู่ในตับไตไส้พุงบ่แม่นแข็งหรอบ่ ฮะ บุญรอด พี่ชายแกไม่มาหาแกจักเถื่อเนาะ โอ้
ก็เห็นมันยางแบบอยู่
มันลืมแล้วล่ะ
ไปโรงเรียนอยู่
มันลืมน้องมาแล้วล่ะ
เอาไปโอนบ่ แม่น หายไปเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ป้าจำลองสหายลุงพล อยากกินน้ำแข็งเป็นหอบ เลยโอ้จักไม่หยัง
โอ้ย
ตกใจบุด เป็นหอบนั่นแหละ มันชอบเอานมนี่ก็แช่ตู้เย็น ชงแล้วก็แช่เย็น เขาเคยเลี้ยงลูกตั้งเอากินแต่เย็นเย็นแล้วนะ มันก็เลย มันไม่เย็นมันก็ไม่กินแล้วบุญรอดบาดเนี่ย
เฟี้ยงทิ้งเลย
เพียงทิ้งเลยถ้ามันไม่เย็นอ่ะมันเคย
มาลงไม่เย็น
เขาเลี้ยงลูกใส่หิมะตั้งแต่เบเบาะ มันเลี้ยงลูกไม่เป็นนะเหมือนยายเลี้ยงเขามา เบิ่งในขี้มูกกึกๆ อยู่พู้น มันจะดีได้ยังไง กินน้ำแข็งตลอด
บอกเหอะ เงียบกาก
ขายชา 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 ชาก่อน เร็วๆ รอด ขายชาก่อนหำ ชา ชาพีช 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 เร็วๆ มันฮ้อนบ่
ฮ้อน กะฮ้อนมันก่อนไงเพื่อ
หิบเอาออก
บ่ต้อง แม่ป้อนเอง
มันเช้ากินแล้ว หิบเช็ดออกน้ำหน้าน้ำตามันก็ได้ แอะ
นั่งอยู่ บ่ ไผบอกกับของบ่กิน จะไปใส่
หันหน้ามา หันหน้ามา หน้ามานี่ นี่ ชามาดิพีท พีท พีท ขายดิ เอา คือว่าไปมือหายทางหายสิเลย คือบ่ไปเบิ่งไฮ่นานะ คือบ่ขับรถไปเบิ่งเขาทางสิเลย
บอกใครฮะ
บอกมึง
ฮะ
บอกมึงอะ
บอกมึงเหรอ
มึงขี่รถไปเบิ่งเลย แล้วก็กลับมา แอะ สวัสดีค่ะคุณฝน เดี๋ยวพี่ติ๋วจะไม่ง่วงเหรอคะ บัวคนเดิม สวัสดีค่ะคุณฝน คุณยายก็ไปเยี่ยมลุงค่ะ ไหนคะ คนไหน คนไหนน้องนาง ถามยายเนี่ยนะ ยายไปเป็นกำลังใจให้ลุงพลด้วย แพ้วัคซีน โอ้ย แพ้วัคซีนก็ให้ไปเป็นกำลังใจบอก
แล้วก็แพ้
แพ้วัคซีนก็ไปหาหมอตัว แม่ละไหวรถ ไปหาหมออยู่ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ